ส่วนพระครูสุวัฒน์ธรรมคุณก่อน
คุณตาคุณยายทั้งหลาย ซึ่ง พระครูกับมาจากคำประกาศเนาะ กับพาญาติโยมมาจากคนพิสัยคือมันดึงก็มี จะได้ต้นมาสมทบ พระครูประคับประกันเนี่ยขอต่อยอดอีกห้าร้อยบาท
จบได้จ้า
อ่ะต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจเพื่อจะได้กรวดน้ำรับพรแล้วค่อยต่อยอดอีกรอบนึง ยังเหลืออีกสองสามรอบ นะ นิมนต์พระครูอวยพรก่อน
เอากรวดน้ำเลยนะ ยะถาวาริวหาปุรา ปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวันชันโตสะ โลโค วินาศตุมาภวัตวันตราย โยโก ภวะอภิวา เส เลสเนจัง ปัจจายโน จัตตา ธรรมาวัฏัน ยุวันนอนสุขัง ภา กาเลทพันติสปัน วัฏานโยเวตมา กาเลนะเทนังอริเย สุโภเตสุตาติสุเว นัมมานาตาสเวปุรา ติทากินาเยตาทะอนุ ทันติวยาวาจัง ติวานาเตนะทากินา นาเตปิปุญญาสภา ตาสมาทะเทอาปติวา ตอยาสเทนังมหา กัสสะเมงปฏิทาหนติปาภวตุสาปมังคลังรา ตุสาปเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพ ขารังราคันตุสัพ วตาสัพพ นุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คารังราคันตุสัพวตาสัพพ ทา โน ภาเวนัสทธา
โสทิ
ภาวันโต อิมินาปุญญกรรมินาอุปัชฌายโกโน จาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยา มามังสุริโยจันทิมาราชา นาราปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโล
ปาลาจเต
วัตายโมมิตามานุสาจามัจจตาเวริกา
ติจาสเพ
สัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตา
เม
สุขันจติวิทันเทนตุ
อิภะ
ปาเปทโวมาตังอิมินาปุญญา
เมนะ
อิมินาอุติเสนาจากิปะหังสุลเพเจวะ
ตันอุปาทานาเชตานังเยสันตาเนหิ
ธัมมายาวานิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทา
เอวายาตา
ชาโตภเวภเวโอโชจิตังสติปัญญา
สันเลโค
อุริยามีนามาราลพันตุโน
กาสังกตุนจาวิเยสุเมพุทธาติปวโรนาโท
ธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกะ
พุทโธจะสังโฆนาโท
ตะโลมะมังเตสุตตมา
ภาเวนะ
มาโลกาสังละพันตุมา
ขอสาธุบุญกับแม่ฟองคำประกันอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุ อ่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะผู้ใดยังไม่ได้ต่อยอดเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะยังรับอยู่นะคะต่อยอดค่ะ
ครับ ก็ขอกราบ นมัสการพระคุณเจ้าท่านพระครู ก็พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป ก็ สวัสดีชาวบ้านนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ยินดีนะครับที่ได้มาถวายกฐิน ณ วัดป่าห้วยบงนะครับ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านสารสี สองหมู่ และหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ เราก็จะ มาต่อยอดนะครับกฐินกันที่นี่นะครับเป็นวัดที่สาม นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ได้ ไว้วางใจนะครับ ทีมงานลุงพลป้าแตน ในการที่จะ ถวายกฐินหรือทำบุญใน ทุกๆวัดนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สามที่เรามาถวายกฐินกัน มีรายชื่อใครบ้างนะครับที่จะต่อยอด เอารายชื่อมาเลย ครับ อ๋อ เมื่อคืนร้องเพลง รำวงนะครับย้อนยุค ได้ทิปมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยล้านบาทอ่ะสาธุนะครับต่อยอดไปเลย ใครเอ่ย โอ้ยายสมรสมานและออกหนึ่งร้อยล้านบาทอ่ะสาธุ คุณพี่ราตรีชัยสารต่อยอดอีกหนึ่งพันล้านบาทอ่ะสาธุนะครับ คุณประกอบพัก